ตอนที่ 8 การต่อสู้ครั้งแรก เสี้ยววินาทีนั้นที่เขี้ยวสีเงินพุ่งตรงมาทางหน้า คือวินาทีที่เขาไม่มีทางเลือกนอกจาก สู้ เสียงคำรามของโควอเบสกระแทกเข้าโสตประสาทของคังซึงอูอย่างจัง มันเป็นสัตว์กลายพันธุ์รูปร่างคล้ายหมาป่า สี่ขาเต็มไปด้วยกล้ามเนื้อแน่นตึง ความสูงกว่า 1.8 เมตร ขนสีน้ำตาลดำหยาบกระด้างทั่วทั้งร่าง หัวมีสองด้านที่ขยับได้อิสระร่างของมันพุ่งทะยานออกจากเงามืด ปากทั้งสองข้างอ้ากว้างเผยให้เห็นเขี้ยวคมกริบขนาดแขนมนุษย์ ซึงอูไม่ถอยเขากำดาบพลังแน่นสัมผัสการสั่นเบาๆที่ไหลมาตามด้ามจับดวงตากวาดมองรอบตัวอย่างรวดเร็ว พื้นหินเปียกมอดลื่นหญ้าสูงถึงเข่า ไม่มีที่ให้หนีแบบง่ายๆ โควอเบสคำรามอีกครั้งก่อนพุ่งเข้าหาด้วยความเร็วที่แทบไม่ใช่สัตว์ธรรมดา ร่างขนาดยักษ์ของมันกลายเป็นเงาดำที่พุ่งใส่ราวลูกธนูจากนรก คังซึงอูเบี่ยงตัวหลบไปทางซ้ายโดยสัญชาตญาณ ไม่ใช่เพราะสมองสั่งให้หลบแต่เพราะร่างกาย รู้ว่าหากช้าไปเสี้ยววินาทีเดียวเขาจะไม่มีโอกาสหายใจอีก ลมจากกรงเล็บของมันเฉียดแก้มเขาไปเพียงคืบ แรงมหาศาลมากพอจะปลิดชีพหากโดนตรงๆ เส้นผมปลิวกระจายตามแรงปะทะราวกับบรรยากาศรอบตัวถูกกรีดเปิด เข่าของเขาแทบทรุดแต่เขาฝืนทรงตัวไว้ ขณะที่สมองประมวลผลอย่างบ้าคลั่ง เร็วเกินไป เขาครางในลำคอหัวใจเต้นแรงจนรู้สึกเหมือนมันจะทะลุออกมาจากอก มือขวาเหวี่ยงดาบต้านอากาศขณะที่มือซ้ายยันพื้น ปรับสมดุลตัวเองไม่ให้ล้ม ดวงตาของเขายังไม่หลุดจากร่างของสัตว์อสูรแม้แต่วินาทีเดียว ถ้าพลาดอีกครั้ง ฉันอาจไม่มีโอกาสแก้ตัวแล้ว โควอเบสหมุนตัวกลับรวดเร็วมันกระโจนซ้ำอย่างไม่ลังเลคราวนี้ซึงอูถีบตัวลื่นไถลไปตามพื้นหิน ร่างของเขากระแทกกับโขดหินแต่ยังประคองตัวไว้ได้ เขาเห็นแววตาของสัตว์อสูรแอวบหนึ่ง มันกำลังสนุก เจ้าหมานรกอ ซึงอูพึมพำก่อนจะก้มลงหยิบก้อนหินขนาดพอดีมือแล้วขว้างใส่มันอย่างแรง ก้อนหินกระแทกเข้าที่จมูกซ้ายของมัน เสียงกรีดร้องดังลั่นสัตว์อสูรถอยหลังออกเล็กน้อยพร้อมสะบัดหัวอย่างเจ็บแปลบ ได้ผลแฮะ เขาไม่รอช้าดึงปืนสั้นพลังงานต่ำจากเอวแล้วยิงใส่พื้นเบื้องหน้า สร้างกลุ่มฝุ่นคลุ้งเป็นม่านตา ก่อนจะวิ่งอ้อมขวาไปอีกด้าน โควอเบสคำรามอย่างบ้าคลั่งมันพุ่งตามเสียงฝีเท้าของเขาทันที แต่ซึงอูอ้อมเข้าแนวหินซ้อนสายตาเขาไล่ตรวจดูอย่างรวดเร็ว ก้อนหินใหญ่สามก้อนซ้อนกันพอดี ถ้าใช้ให้เป็นประโยชน์ เขาเหวี่ยงเสียงล่อหลอกอีกครั้ง พร้อมกับใช้มีดสั้นพับได้ตัดกิ่งไม้แล้วโยนเข้าเงาอีกด้านหนึ่ง โควอเบสพุ่งไปตามเสียงโดยไม่ลังเล ซึงอูปีนขึ้นบนหินแหลมใช้ดาบพลังเล็งอย่างมั่นคงแล้วกระโจนลงจากด้านบนแบบเงียบเชียบ ชึกกอกบ ปลายดาบเสียบทะลุบริเวณด้านหลังของมัน ตรงจุดบอดระหว่างหัวทั้งสองโควอเบสกรีดร้องเสียงแหลมร่างของมันสะบัดอย่างรุนแรงทำให้ซึงอูกระเด็นออกไปกระแทกพื้น เขากัดฟันกรอดมือข้างหนึ่งแตกแผลถลอกบนแขนแต่ไม่หยุดลุกขึ้นยืนอีกครั้ง โควอเบสยังไม่ตายมันหันกลับมาแม้เลือดจะทะลักจากแผลกลางหลัง แต่ดวงตาทั้งสี่ยังเต็มไปด้วยความโกรธแค้น งั้นเรามาสู้กันให้จบเลยก็แล้วกัน เขาตั้งดาบใหม่วิ่งพุ่งเข้าใส่ก่อนที่อีกฝ่ายจะได้ฟื้นแรง ดาบในมือเขาเปล่งแสงสีน้ำเงินแวววาว เสียงฟันโลหะฉีกอากาศดังขึ้นก่อนจะเฉือนลำคอด้านข้างของมันจนขาดบางส่วน เสียงคำรามสุดท้ายดังลั่นก่อนร่างมหึมาของมันจะทรุดลงกับพื้นอย่างหมดแรง จุดจุดจุดเงียบ ซึงอูยืนนิ่งกลางซากเลือดแอละลมหายใจที่หอบเหนื่อย ระบบตรวจจับ สัตว์กลายพันธุ์ระดับ tier 1ถูกกำจัด เสียงจากปลอกข้อมือดังขึ้น ขอแสดงความยินดีผู้เข้าสอบหมายเลข 104 ได้รับแก่นพลังลำดับที่ 1 เขาทรุดตัวลงนั่งอย่างหมดแรงมือสั่นน้อยๆ จากความตึงเครียดแต่ภายในใจกลับรู้สึกโล่งแปลกๆ จุดจุดจุดเขาฆ่าได้ จุดจุดจุดด้วยตัวเอง เขาหยิบปลอกเก็บแก่นพลังขึ้นมาแล้วแนบเข้ากับหน้าอกของโควอเบส เครื่องมือยิงแสงบางๆลงไปใต้ผิวหนังก่อนที่ แก่นเรืองแสงสีแดงอ่อน จะถูกดูดเข้าสู่กระบอกเก็บอย่างปลอดภัย แก่นพลัง เศษ1/20เขาพยักหน้าเบาๆ อีก 19 ชิ้น ลมหายใจเริ่มคงที่เขาเงยหน้ามองท้องฟ้าที่มีแสงลอดลงมาผ่านต้นไม้เบาบาง มันอาจจะเป็นเพียงจุดเริ่มต้นแต่เขาก็เริ่มต้นได้แล้วจริงๆ เสียงใบไม้ไหวจากอีกด้านของป่าทำให้เขาต้องลุกขึ้นอีกครั้ง ไม่มีเวลาพักมากนัก จุดจุดจุดนี่เพิ่งจะเป็นการต่อสู้ครั้งแรกเท่านั้น เสียงในหัวของคังซึงอูเงียบไปชั่วครู่ ก่อนที่แสงบางอย่างจะกระพริบขึ้นจากปลอกเก็บแก่นพลังที่ข้อมือ ตัวอักษรที่ไม่เคยปรากฏมาก่อนปรากฏขึ้นทีละบรรทัดราวกับ ไม่ใช่ของที่ควรอยู่ตรงนี้ เงื่อนไขเบื้องต้นสำเร็จฆ่าสัตว์กลายพันธุ์ด้วยตัวเอง tier 1กำลังเปิดใช้งานโปรแกรมวิวัฒนาการยีนลึกขั้นต้น ซึงอูเบิกตากว้าง ลมหายใจสะดุดเล็กน้อยโดยไม่รู้ตัว วิวัฒนาการยีน เขาพึมพำ เสียงเบายิ่งกว่าเสียงลมหายใจของตัวเอง ระบบของศูนย์สอบไม่เคยประกาศว่ามีฟังก์ชันแบบนี้ เขารู้ได้ทันที นี่คือสิ่งที่ไม่ธรรมดา และอาจไม่ควรเกิดขึ้นกับใครเลยก็ได้ในสนามสอบ การเข้าถึงลำดับยีนลึกบีเดลต้าเริ่มต้น ยืนยันผู้ถือสิทธิเฉพาะทางชีวภาพ ระบบ Hunter Instinct V 0.1 ได้รับการปลดล็อก ทันใดนั้น ราวกับม่านบางที่เคยปิดประสาทรับรู้ของเขาถูกฉีกออก ทุกอย่างรอบตัวไม่ได้เปลี่ยน แต่เขากลับมองเห็นต่างจากเดิม เสียงแมลงหลังพุ่มไม้กลายเป็นจังหวะที่เขาแยกแยะได้ชัด ความร้อนจากผิวต้นไม้ที่มีแสงลอดอยู่ กลายเป็นแผนที่ความร้อนในสายตาเขา ร่างกายเขาไม่ได้ไวขึ้น แต่จิตสำนึกเร็วขึ้น เขาหันไปมองต้นไม้ห่างออกไปกว่า10 เมตร และมองเห็นเงาลางๆของสิ่งมีชีวิตเล็กจิ๋วที่หลบอยู่หลังใบไม้ ทั้งที่เมื่อครู่เขาเพิ่งหอบหายใจจนแทบทรุด ยังไม่ทันสังเกตอะไรได้เลย หัวใจของเขาเต้นเร็วขึ้น ไม่ใช่เพราะกลัว แต่เป็นเพราะตื่นเต้น ทักษะติดตัว Hunter Instinct สัญชาตญาณนักล่า ขั้นต้น เพิ่มความไวในการตรวจจับสิ่งมีชีวิตโดยรอบ ประเมินจุดอ่อนของเป้าหมายระดับ Tier 1ได้อัตโนมัติ เปิดการเรียนรู้สัญชาตญาณการล่าเมื่อฆ่าสิ่งมีชีวิตเพิ่มเติม ซึงอูยืนเงียบ แต่ภายในตัวเขาเหมือนแผ่คลื่นบางอย่างออกมา คลื่นที่ไม่เคยมีมาก่อน เขาไม่เข้าใจทั้งหมดว่าระบบนี้คืออะไร แต่รู้แน่ชัดว่านี่ไม่ใช่ความสามารถทั่วไป และเขาเองก็ไม่ใช่เด็กธรรมดาอย่างที่เคยคิด แล้วเขาก็ได้ยินเสียงนั้นอีกครั้ง เสียงกระซิบแผ่วเบาราวกับกระแสไฟไหลผ่านกระดูกสันหลัง เจ้าคือหนึ่งในไม่กี่คอนอที่ยังมีสายพันธุ์ยีนลึกหลงเหลืออยู่ จงล่าและวิวัฒนาการ เขาหายใจลึก ช้าแต่มั่นคง นิ้วทั้งห้าขยับแน่นขึ้นทีละข้อนิ้ว ฝ่ามือที่เคยสั่น ตอนนี้นิ่งสนิท ระบบนี้ไม่ได้ถูกติดตั้งโดยใคร แต่มันอยู่ในตัวเขามาตั้งแต่แรก และตอนนี้มันตื่นขึ้นแล้ว จบตอนที่ 8 จุดเริ่มต้นของยีนที่หลับใหล